สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของ iPhone น่าซื้อ สอง รุ่นเลยนะครับ ที่จะนำมาให้ดูกัน แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับมาแกะกล่องให้ได้ดูตัวอย่างกันด้วย เพื่อที่จะเป็นทางเลือกนะครับสำหรับ iPhone XS แล้วก็ iPhone XR นะครับทั้ง สอง รุ่นนี้ใช้ชิปตัวเดียวกันนะครับซึ่งในเรื่องของสเปคนั้นเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า iPhone สอง รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้าง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลการเปรียบเทียบนะครับ ผมขอแกะกล่องให้ดูตัวอย่างกันก่อน มาดูกันที่ iPhone XR กันก่อนนะครับ เครื่องที่ผมนำมาให้ดูวันนี้เป็นเครื่องไทยนะครับ ซื้อมาในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท เครื่องนี้เป็นสีขาวนะครับ โมเดลไทย หรือว่าโมเดล ที เอช ความจุเป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูภายในกล่องกันนะครับว่าถ้าเราสั่งซื้อตอนนี้ได้อะไรบ้าง นี่นะครับก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยภายในกล่องนะครับ แน่นอนเลยอย่างแรกที่เราเจอก็จะเป็นซองคู่มือแบบนี้นะครับ เครื่องไทยก็จะต่างจากเครื่องศูนย์ในรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับ ภายในซองคู่มือนะครับก็จะมีคู่มือในการใช้งานต่างๆ มีเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเข็มจิ้มซิมมาให้ ถ้าเป็นเครื่องไทยไม่มีโลโก้ของ Apple มาให้นะครับสำหรับเครื่องนี้ ส่วนนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ อย่างที่บอกไปว่าสีที่ผมสั่งมาเป็นสีขาว ปัจจุบันถ้ามีก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ นี่นะครับเป็นตัวเครื่องของเขา iPhone XR มีขนาดหน้าจอประมาณ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เท่ากันเลยกับทางด้าน iPhone สิบเอ็ด เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกัน นี่เป็นอุปกรณ์นะครับ ถ้าเราสั่งซื้อวันนี้ก็จะได้แบบนี้เลย มีหัวชาร์จนะครับ เป็นหัวเล็กๆแบบนี้ ชาร์จได้แบบธรรมดานะครับ ถ้าเราอยากจะชาร์จเร็วก็ต้องซื้อหัวชาร์จเร็วมาใช้งานเพิ่มเติม มีหูฟังนะครับ เป็นแบบพอร์ต Lightning แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ โดยรวมที่ให้มาก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐาน ถ้าเราจะซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆ ก็จะมีมาให้เฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จเท่านั้น นี่นะครับ ตัวเครื่องอยู่ในซีลพลาสติกเป็นอย่างดี ถ้าเราจะสั่งซื้อมาใช้งานนะครับ แนะนำให้ดูร้านที่มีรีวิวเยอะๆ หรือว่ามีคนสั่งซื้อเยอะๆนะครับ เราจะได้มั่นใจเวลาเราสั่งซื้อ ซึ่งเดี๋ยวผมเลือกเอาร้านที่น่าซื้อนะครับ มาให้ได้สั่งซื้อกัน ดูรายละเอียดของตัวเครื่องนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็น ด้านล่างของเขามีลำโพงอยู่สองฝั่งนะครับ ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ เป็นพอร์ตแบบ Lightning ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเสียงอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ใกล้ๆกัน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฝั่งนี้ส่วนด้านบนของตัวเครื่องไม่มีปุ่มอะไร ฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็มีที่ใส่ซิมการ์ดนะครับ นี่นะครับเป็นรายละเอียดโดยรอบของเขา iPhone XR ให้กล้องมา หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับ ความละเอียดประมาณ สิบสอง ล้านพิกเซล มีโลโก้ของ Apple เป็นสีเงินเงินอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีเขียนคำว่า iPhone แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะมีเฉพาะโลโก้นะครับ ไม่มีเขียนคำว่า iPhone เมื่อลองเปิดใช้งานนะครับ การใช้งานต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คนที่อยากจะลองใช้ iPhone นะครับ แต่ว่ามีงบสัก แปดพัน เก้าพัน บาท ก็สามารถซื้อ iPhone XR มาใช้งานได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญได้ไปต่อใน iOS สิบเจ็ด ด้วยนะครับ นี่นะครับ feeling ของการทัชสกรีนทุกอย่างบอกเลยว่ายังเป็น iPhone ที่น่าใช้มากๆนะครับ ท่านใดที่สนใจเดี๋ยวผมมีลิงก์ราคาถูกนะครับมาให้ได้สั่งซื้อกันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่อง iPhone XR เดี๋ยวเรามาดู iPhone XS กันบ้าง เครื่องนี้เป็นเครื่องมือสองนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย เดี๋ยวท่านดูตัวอย่างเครื่องนะครับ ถ้าอยากจะสั่งซื้อแบบผม ก็มีร้านราคาพิเศษมาให้ได้สั่งซื้อเช่นเดียวกัน นี่นะครับ เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่อง อย่างแรกเลยก็จะเป็นซองคู่มืออยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทย คู่มือที่มีมาให้ภายในกล่องก็จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีโลโก้ของ Apple ด้วย มีเข็มจิ้มซิมนะครับ แต่ว่าปัจจุบันถ้าเป็นเครื่องศูนย์ไม่มีแล้วนะครับ ถ้ามีก็จะเป็นเครื่องไทยเท่านั้น ส่วนรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ iPhone XS มีขนาดหน้าจอประมาณ ห้าจุดแปด นิ้ว นี่นะครับ ด้านหลังมีความสวยงามนะครับ แล้วก็เหมือนกันทุกอย่างกับ iPhone XS Max จะต่างกันก็คือในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น อุปกรณ์ที่มีมาให้ให้มาเหมือนกันนะครับ หัวชาร์จที่เป็นแบบเล็กๆแบบนี้ มีหูฟังแล้วก็มีสายชาร์จนะครับ ให้มาเหมือนกันทุกอย่างกับ iPhone XR เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันเลยนะครับสำหรับ iPhone XS ด้านล่างมีลำโพงอยู่ สอง ฝั่งนะครับ ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ ก็เป็นพอร์ตแบบ Lightning เช่นเดียวกัน ขอบของ iPhone XS จะเป็นสีทองแบบเงาๆเลยนะครับ ค่อนข้างเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆ ส่วนฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียง แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ อยู่เหมือนกันกับ iPhone XR ด้านบนของตัวเครื่องไม่มีปุ่มอะไรนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียง ถัดลงมาก็จะเป็นที่ใส่ซิมการ์ดนะครับ ส่วนรายละเอียดของด้านหลัง iPhone XS ให้กล้องมา สอง ตัวนะครับ มีโลโก้ของ Apple อยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านล่างเขียนคำว่า iPhone เช่นเดียวกันกับ iPhone XR นะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามมากๆสำหรับ iPhone รุ่นนี้ แล้วก็ขนาดหน้าจอไม่เล็กหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ บางท่านถ้าใช้เป็น XS Max อาจจะดูว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ ยังไง ลองใช้ iPhone XS ดูนะครับ ขนาดกระทัดรัดในเรื่องของสเปคก็ยังใช้งานได้ดีมากๆ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยอย่างที่ผมบอกไปแต่ว่าประกันหมดแล้วนะครับ ถ้าเราจะซื้อมือสองมาใช้งานก็ต้องเสี่ยงดวงนิดนึง แต่ว่าถ้าแนะนำเลือกเป็นเครื่องไทยไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาก็สามารถส่งซ่อมหรือว่าส่งเคลมกับร้านที่เราซื้อได้เลยท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อจากเราได้กดที่ลิงก์ ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับ มีทั้ง iPhone XR แล้วก็ iPhone XS ในราคาพิเศษมากๆ นี่นะครับ เปิดเครื่องแล้ว feeling ของการทัชสกรีนทุกอย่างนะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีไม่แพ้ iPhone รุ่นใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่องให้ได้ดูกันสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ iPhone XS แล้วก็ iPhone XR ท่านไหนที่ชอบนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลเปรียบเทียบนิดนึงนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูสั้นๆว่า iPhone สอง รุ่นนี้อะไรที่ต่างกันบ้าง นี่เลยนะครับ iPhone XR จอภาพเป็นจอแบบ Liquid Retina เอช ดี นะครับ ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว เท่ากันกับ iPhone สิบเอ็ด ก็คือเป็นจอแบบเดียวกันกับ iPhone สิบเอ็ด เลยนะครับ ส่วน iPhone XS นั้นขนาดหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้ว จะเท่ากันกับ iPhone X นะครับ ชนิดของจอภาพจะดีกว่า iPhone XR ก็คือเป็นจอแบบ Super Retina เอช ดี ทั้ง สอง รุ่นมีระบบ เอส โอ เอส ฉุกเฉินมาให้นะครับ กล้องหลัง XR ให้กล้องมา หนึ่ง ตัว ส่วน XS ให้กล้องมา สอง ตัว แต่ว่าความละเอียดเท่ากันคือ สิบสอง ล้านพิกเซลในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ดูตรงนี้ iPhone XR แบตจะอึดกว่าทางด้าน iPhone XS นะครับ ก็คือถ้าเล่นวิดีโอสามารถเล่นได้นานสูงสุด สิบหก ชั่วโมง ในขณะที่ XS เล่นได้นานประมาณ สิบสี่ ชั่วโมง ชิปการประมวลผลทั้ง สอง รุ่นเป็นชิปตัวเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นชิป Apple เอ สิบสอง Bionic ในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็จะเป็น Face ไอ ดี หรือว่าสแกนใบหน้าทั้ง สอง รุ่นนะครับ แล้วก็ข้อมูล cellular เล่นได้เพียง สี่จี นะครับ ไม่สามารถรองรับ ห้าจี ทั้ง สอง รุ่น ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลการเปรียบเทียบอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปให้ได้เห็นนะครับว่าอะไรที่มันต่างกัน หลักๆเลยก็คือขนาดนะครับ แล้วก็กล้องหลัง ถ้าให้สรุปก็คือ iPhone XS จะดีกว่า iPhone XR นะครับ ก็คือกล้องให้มา สอง ตัว จอภาพดีกว่านะครับ แต่ว่าขนาดหน้าจอจะเล็กกว่าทางด้าน iPhone XR นะครับ ตรงนี้ท่านสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากจะซื้อเป็นรุ่นไหน แต่ว่าถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมีราคามาให้ได้เปรียบเทียบกันเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกกันเลยนะครับสำหรับ iPhone XR เป็นราคาจากแอป Lazada นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน ร้านนี้มีขายทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องโมเดล ที เอช หรือว่าโมเดลไทยนะครับ ประกันมีให้ หนึ่ง ปี ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ เก้า พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็มีประกันให้ หนึ่ง ปี ร้านที่สองนะครับสำหรับ iPhone XR ก็มีขายทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เช่นเดียวกัน ตัวเครื่องรับประกันร้าน หนึ่ง ปีนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ ความจุมี สอง ความจุ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ มีประกันจากร้านให้ ส่วน iPhone XS นะครับ จาก Lazada เหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งนะครับ มีขายทั้งหมด สาม ความจุ ประกันเป็นประกันร้าน แล้วก็ถ้าเราสั่งซื้อแถมเคสใสแล้วก็ฟิล์มกระจกให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากร้านให้ อีกร้านหนึ่งจาก Lazada นะครับ iPhone XS มีขายทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นโมเดล ที เอช นะครับ รับประกันร้าน หนึ่ง ปี จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือเพียง แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันให้ หนึ่ง ปีส่วนราคาจากแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone XR ร้านนี้มีขาย สอง ความจุนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยโมเดล ที เอช ซื้อร้านนี้แถมฟรีเป็นเคสใสแล้วก็ฟิล์มกระจก ราคาเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือกครบทุกสี ถ้าไหนที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับ อีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone XR ก็มีขาย สอง ความจุนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกันส่วน iPhone XS จาก Shopee ไม่มีนะครับ มีก็จะเป็น iPhone XS Max แต่ว่าราคาน่าสนใจนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น ถ้าในที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่องแล้วก็เปรียบเทียบสเปค เปรียบเทียบราคาให้ได้ดูนะครับสำหรับ iPhone สอง รุ่นก็คือ iPhone XS แล้วก็ iPhone XR นะครับ เป็นราคาในช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม แบบนี้ ดูมาถึงตรงนี้ท่านชอบรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลย ทั้งจาก Lazada แล้วก็ Shopee แล้วก็ที่สำคัญท่านสามารถกดที่ลิงก์แล้วก็ไปรับคูปองส่วนลดไปรับโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ